สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจี๊ยบทัดดาวนะคะ เดือนนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของเรามาแรงนะ ของเราไม่พลาดแน่นอนทัดดาวของเราก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วมีอะไรบ้างปังหรือไม่นะคะ ว้าวหรือไม่ เดี๋ยวเจ๊พาไปดูวันนี้นะคะ ไปค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้นะคะคือโปรโมชั่นนะคะ ว้าวของเรา สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจานชาม โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ นี่เลย ใครที่อยู่ใกล้นะคะ walk in เข้ามาหาได้เลยนะคะ ที่ทัดดาวของเราเข้ามาหน้าร้านปุ๊บจะเจอโปรโมชั่นของเราเลยนะคะโจ่งแจ้งแน่นอนนะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าน้อยหน้าใครอย่างแน่นอนนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จับคู่ไปเลยค่ะ นี่เลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมแล้ว สามร้อยหกสิบ บาท วันนี้นะคะ รับไปเลย สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งโปรโมชั่นของเรานะคะ มีมากกว่า สามสิบ รายการนะคะ สามสิบ รายการนี่คือสินค้าตัวนี้บวกกันแล้วนะคะ คู่กันนะ กว่า หกสิบ ชิ้นนะคะ เขาเรียกว่า หกสิบ รายการเช่นเดียวกัน อ่า นะคะ ใครสงสัยอะไรนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทักแชทเข้ามานะคะ เรามีตากล้องอ่านให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูให้ตากล้องแพนนิดนึงนะ แพนนิดนึงตากล้องแพนหน่อยค่ะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นเราจับคู่หมดนะคะ จับคู่ทุกอย่างนะคะ จับคู่ทุกอย่างนะคะ รีบนะคะ ย้ำนะคะ ย้ำเลยว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ได้มีแค่นั้นนะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ลดราคา อันนี้ก็ลดราคานะคะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาคู่กับที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ นะ เรามีหมด อันนี้น้ำยาซักผ้า โอ้ เยอะมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะ นี่อีก นี่นะคะ จับคู่แบบนี้นะคะ ปกติ สี่ร้อย นะ เหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น แล้วเราไม่ได้ให้แค่หนึ่งชิ้น เราไม่ได้ให้แค่หนึ่งชิ้นนะ เราให้ยกโหล ย้ำว่ายกโหลนะคะ ทุกคนยกโหลเลยนะ อันนี้คู่กับน้ำยาปิ่นโตแบบขวดด้วยนะ ดู จากราคา สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ เหลือ สามร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ รับไปเลยสองอย่าง รับประกันเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของเรานะ แล้วโปรโมชั่นของเรานะ จะมีแบบนี้ในทุกๆเดือน ซึ่งสินค้าโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราแบบนี้นะคะ โปรแบบนี้เราจะมีทุกเดือน และเดือนหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนนะคะ รับประกันเลยนะ นี่เลย คุณเอาไปเลยสองอันเนี่ย อ่ะ เจ๊ให้ไปเลยสองอันนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จากปกติซื้ออันเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ ทุกคนนะ ซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่วันนี้รับไปเลยสองอย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น ช้าอดหมดนะคะ นะ ช้าอดหมดนะคะ อันนี้นี่ หินลับมีด หินลับมีด เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ทุกคนจะได้เห็นว่า เฮ้ย มันไม่ก๊อกแก๊กนะ มันไม่ก๊อกแก๊กนะ เราเอาจัดโปรตรงนี้มานะคะ เพื่อ ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนกลับบ้านเนาะของต้องใช้นี่ หินลับมีดตัวนี้นะคะ ปกติร้อยแปดสิบนะ สองอย่างไปเลย อันนี้กับจานให้ไปเลย <laughs> สองอย่าง อย่างละหนึ่งโหลนะ เหลือร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นทุกคนร้อยเจ็ดสิบ ไม่มีอันไหนคุ้มอีกแล้วเนาะคุ้มมากคุ้มค่าคุ้มราคา มาถึงหน้าร้านนะ เจอเลย เจอเลยนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้มีดมีดอิโต้เล็กนะคะ มีดอิโต้เล็กพร้อมกับถ้วย เหลือสองร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ แต่กติกาของเราคือคุณลูกค้าซื้อสินค้าอะไรก็ได้ภายในร้านหรือว่าในเว็บไซต์ของเราเพียง สามพัน บาทเท่านั้น ซื้ออันนี้ไปเลย นะ ทุกคนอยากได้ทุกรายการที่เราจัดตรงนี้นะ ซื้อแค่ สามพัน บาทคุณซื้อได้หมดทุกอย่างเลยนะ นี่แล้วน้ำยาจะบอกว่า เจ๊ยบจะบอกว่าน้ำยาเราให้ยกลังนะ ยกลังแบบนี้นะ นี่เลย เนี่ย เอาไปแบบเนี้ย โอ้ ไม่ใช่ลังเดียวนะ มีคู่ของเขาด้วย มีคู่ของเขาและลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ เราจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดต่างๆให้อีกมากมาย แถมเรามีการสะสมแต้มสมาชิก อ่า ของเราคุ้มค่าคุ้มราคาซื้อราคาถูกนะคะ ราคาขายส่งนะคะ ได้โปรโมชั่นเสร็จปุ๊บแถมสะสมแต้มนะคะ แต้มเอาไว้ใช้อะไร แต้มเอาไว้ใช้มาแลกซื้อสินค้าโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องชำระเงินเพิ่ม อ่า ไม่ต้องชำระเงินเพิ่ม อันนี้ยังไม่หมด โอ้เยอะมาก ยังไม่หมดเลยนะ อันนี้อ่ะ ซื้อสินค้าเพียง หนึ่งหมื่น บาท ไม่ว่าจะ walk in หรือว่าใน แอปออนไลน์ของเรา คุณได้สิทธิ์ไปเลยหนึ่งสิทธิ์ จากราคา หกร้อย บาท ทุกคน หกร้อย บาทนะ เหลือเท่าไหร่รู้ป่ะ สามร้อย เท่านั้น รับไปเลยหนึ่งลัง สามร้อย บาท ถูกถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นของเราแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะ ช้าอดหมดนะคะ นี่เลย ปินโต้เราก็ให้นะ เนี่ย เราให้ยกลังนะ ยกลังเลย แล้วมีน้ำยาซักผ้ายกลังอีก เก็บยกไม่ไหวมันหนัก ทุกคนมันหนัก นี่เลย Clean It นะคะ Clean It นะ ดังอยู่นะคะ ตัวนี้ดังอยู่นะ Clean It นะ แล้วก็จะมีน้ำยานี่อีก น้ำยาล้างจานชัวร์ทุกคน น้ำยาล้างจานชัวร์นี่ให้ยกลังเช่นเดียวกันนะ ยกลังไปเลย ยกลังแล้วนะ ยังไม่พอนะ มีเปอร์เซ็นต์อีกย้ำนะคะ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ซื้อครั้งแรกนะคะ มีโปรโมชั่นส่วนลดต่างหากให้อีกนอกเหนือจากสินค้าตัวนี้ที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ยังมีอีกนะคะ ใครสนใจนะคะ walk in มาที่คลองห้าคลองหลวง หรือ สนใจนะคะ อยากดูสินค้าของเรานะคะ แอท ที ไอ ดี ดี เอ โอ ได้เลยนะคะ แอดเข้าไปปุ๊บเราจะมีรูปสินค้าต่างๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นราคารูปร่างความสูงความกว้างต่างๆของเรามีให้ครบ นะคะ เดี๋ยววันนี้ เจ๊ยบจะพาไปดูอีกว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ย้ำลูกค้าต่างจังหวัดนะ เราแพ็คสินค้ายังไงจัดออเดอร์ยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้ออเดอร์เราปังมากค่ะไปค่ะ อันนี้คือออเดอร์ต่างๆของทางร้านของเรานะคะทุกคนออเดอร์ของเรานะคะมีทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะคะย้ำว่ากรุงเทพและปริมณฑลนะสั่งเพียง สามพัน นะคะลูกค้าขาเราส่งให้ฟรีไม่พอแลกซื้อสินค้าราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะแลกซื้อไม่พออีกมีเปอร์เซ็นต์อีกถ้าคุณลูกค้าซื้อเพิ่มต่างๆนะคะเพิ่มสินค้าจาก สามพัน เป็น ห้าพัน หกพัน เรามีเปอร์เซ็นต์ให้อีกเนาะแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะเราก็จะจัดออเดอร์แล้วเราก็จะเรียงแบบนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะใครสั่งมานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เรามีส่วนลดให้นะคะสำหรับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะคะใครช้าอดหมดนะคะนี่เลยเยอะแยะมากนี่ข้างหลังนิดนึงของปีใหม่เยอะด้วย <laughs> เดี๋ยวพาเดินชมนะคะทุกคนเดี๋ยวพาเดินชมนะคะของปีใหม่ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสายรุ้งนะคะคริสต์มาสเราก็มีเนาะต้นคริสต์มาสเราก็มีนะอันนี้คือออเดอร์ต่างจังหวัดทั้งหมดเลยแล้วก็ขอแนมนิดนึงลูกค้าประเทศลาวทุกคนนะประเทศเราเราก็ส่งนะคะประเทศเราเราก็ส่งนะนะประเทศเพื่อนบ้านของเราอันนี้นะคะคือตัวอย่างการแพ็คสินค้าที่รอส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะคะให้ตากล้องซูมเข้าไปเลยค่ะเราจะแพ็คสินค้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะพอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเป็นลักษณะนี้อ่านี่เลยนะคะเราจะแพ็คสินค้าอย่างนี้นะคะนี่เลยเรียบร้อยแล้วก็มีป้ายนะคะชื่อที่อยู่ของคุณลูกค้านะคะและรอบส่งของลูกค้าต่างจังหวัดจะเป็นทุกวันอังคารและวันเสาร์นะคะลูกค้าสั่งสินค้าล่วงหน้า สามถึงสี่ วันทำการเข้ามานะคะเพื่อมีเวลาให้ทางเราจัดออเดอร์นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูของปีใหม่นิดนึงแนะนำนะคะแล้วก็คริสต์มาสของเราใกล้ถึงแล้วไปดูกันค่ะสายรุ้งต่างๆตัวนี้นะคะทุกคนราคาขายส่งนะเนี่ยห่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคนนะมีสิบสองชิ้นนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นสีสวยๆแบบนี้นะคะสีสวยๆแบบนี้เรามีเยอะมากเลยนี่ตะกล้องแพนนิดนึงไม่ว่าจะสีสดใสนะคะสีแสบสันสีแดงสีเขียวสีชมพูโอ้โหเยอะมากเยอะมากเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้ความรู้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเปิดร้านแฟรนไชส์ยังไงนะคะเป็นการเริ่มต้นนะคะอย่างแรกคุณลูกค้าต้องศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะว่าการเปิดแฟรนไชส์อ่ะ จะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะพรุ่งนี้นะคะใครอยากรู้นะคะใครอยากได้ความรู้ตรงนี้นะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะของทัดดาวของเราเพจทัดดาวของเรานะกดติดตามไว้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้ข้อมูลต่างๆกับคุณลูกค้านะคะกับทุกคนเลยอ่าใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะยังไงฝากติดตามเดี๋ยวเจี๊ยบพาไปดูโซนสินค้าต่างๆอีกโซนหนึ่งนะสำหรับวันนี้เราจะคุยกันเอ่อเราจะคุยกันประมาณสามสิบนาทีใครมีคำถามนะคะกดมาได้เลยนะคะเรามีตากล้องอยู่นะไปค่ะสินค้าของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะเรามีสินค้าทั้งหมดสิบโซนซึ่งสิบโซนตัวนี้เดี๋ยวเจ๊จะพาดูวันละหนึ่งโซนนะคะพร้อมกับสลับการให้ความรู้เกี่ยวกับการเปิดร้านแฟรนไชส์ว่าลูกค้าจะต้องศึกษาหาความรู้และจะต้องทำยังไงก่อนที่จะเปิดร้านแฟรนไชส์ของเราได้นะคะถ้าใครสนใจแฟรนไชส์สอบถามเข้ามาได้หรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นเช่นเดียวกันค่ะอ่าเดี๋ยวเราดูโซนนี้โอ้โหโซนนี้นะคะเตรียมรับแบบปีใหม่แบบเต็มๆจุกๆเอ่อเขาเรียกอะไรนะริบบิ้นเหรอริบบิ้นใช่ไหมทุกคนนี่ริบบิ้นใช่ไหมทุกคนหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยนะร้อยแปดสิบอ่ะมีทุกสีสีละสอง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 ดูดิทุกคนถูกมากถูกมากนะคะแล้วรีบกดได้เลยนะคะป้ายนะคะเราก็มีป้ายป้ายอันนี้ป้ายอย่างดีนะป้ายอย่างดีนะทุกคนดูดิอย่างดีนะอันนี้แข็งแรงนะป้ายอย่างดีด้วยนะคะสามารถกดเข้าดูได้ใน แอท ที เอ ดี ดี เอ โอ ได้เลยอ่านี่ปีใหม่ยังไม่หมดโบ น่ารักจังเลยอ่ะทุกคนเห็นปะอันนี้น้องจะเป็นกล่องข้างในอีกทีหนึ่งนะเป็นกล่องข้างในอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนนะคะราคาขายส่งนะคะไม่ถึงสิบห้าบาททุกคนไม่ถึงสิบห้าบาทเลยนะเนี่ยเอาไปแถวยาวๆอย่างเงี้ยอ่ะซ้ายขวามีเหมือนกันหมดนะไม่ได้มีด้านเดียวเนาะไม่ได้มีด้านเดียวเนี่ยไม่ถึงสิบห้าบาทอ่าไม่พอมีอันนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเอาให้ดูนี่เลยสองแบบนะสองแบบเลยทุกคนดูดิสวยมากและในกล่องหนึ่งอ่ะน้องมีเยอะมากอันนี้ดอกเล็กใช่ไหมน้องก็จะมีสามหกเก้าสิบสองเนี่ยทุกคนไม่ถึงสิบห้าบาทนะรีบเลยนะคะรีบเลยนะรีบเลยนะสำหรับคนที่จะเตรียมจัดเขาเรียกอะไรอ่ะปีใหม่จัดปีใหม่ให้กับพนักงานนะคะสามารถมาซื้อได้เลยเรามีสินค้าเยอะเต็มช่องเลยนี่ตากล้องซูมนิดนึงนี่นะเต็มช่องเลยนะรีบมาจองกันก่อนเลยนะโบเล็กๆน่ารักอย่างนี้นะคะเอาไปติดของขวัญได้เลยเนาะอ่าและสินค้าฝั่งคันนี้นะคะจะเป็นสินค้าอ่าเขาเรียกอะไรเครื่องครัวจะเป็นสแตนเลสทุกคนเยอะมากตะกล้องแพนเลยค่ะเดี๋ยวเจ้าจะพูดให้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นตะแกรงล้างผักถ้วยจานชามกระมังต่างๆนะคะขวดเราก็มีครกสากโอ้ยครกเราจะบอกว่าครกกับสากเราแบบว่าสากเราสวยมากทุกคนนะ ไม้นี่อย่างเนียนๆสวยๆเลยเห็นไหมเห็นปะ สีเขาแจ่มมากนะคะทุกคนสามารถเลือกผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราเข้ามานะคะหรือว่า walk in เข้ามาสำหรับคนที่ walk in เข้ามานะคะเจี๊ยบรับประกันเลยว่าคุณลูกค้าจะได้สินค้าไปหลากหลายแน่นอนนะคะไม่ได้อย่างเดียวด้วย นะอ่าธูปเทียนเรามีหมดทุกอย่าง อันนี้เขาเรียกอะไรที่ล็อกที่ล็อกจักรยานใช่ไหมทุกคน ที่ล็อกจักรยาน เนี่ย สิบห้าบาทเท่านั้นทุกคน นะสิบห้าบาท รับไปเลยเป็นห่อใหญ่ๆอย่างนี้ของเรานะคะขายส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยทุกคนขายส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะถ้าใครสนใจยังไงนะคะทักถามเข้ามาได้เลยเนาะเจี๊ยบจะมีคำตอบให้ทุกคำตอบนะคะที่เจี๊ยบรู้อ่ะที่เจี๊ยบรู้นะคะเจี๊ยบจะให้คำตอบหมดเลยนี่สำหรับเอ่อ ใส่ปลานะ ร้านอาหาร มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะของเรามีทุกไซส์ นะสนใจนะได้เลยสั่งเข้ามาได้เลยนะคะหรือ walk in มาหาเรานะคะ ของเราเยอะมากเลยให้ตากล้องแพนนี่กระทะน้อยเราก็มี กระทะน้อย กระทะน้อยนะคะราคาขายส่งนะทุกคน ย้ำนะเจี๊ยบย้ำว่าเป็นราคาขายส่งทั้งหมด ถาดเล็กถาดใหญ่เราก็มีนะ นะเรามีทุกขนาดเลยนะคะมีพร้อมคุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกสินค้าได้และที่สำคัญ ขอโปรโมทนิดนึง ใช้เหมือนกันค่ะ เจี๊ยบซื้อไปใช้นะทนทานมาก แล้วก็ชอบมากด้วยนะคะร้อนเร็วด้วยทำกับข้าวนะคะอร่อยนะฝีมือเราปรุงนิดนึงนะรับประกันเลยว่ากระทะอันนี้ใช้ดีเพราะเจี๊ยบใช้เองนะสินค้าหลายตัวที่นี่นะคะพนักงานทัดดาวซื้อไปใช้เองด้วยก็มีนะคะอันนี้กระทะเรามีตั้งแต่ไซส์สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เรามีทุกไซส์นะคะสำหรับคนชอบกระทะเล็กๆเราก็มีให้อ่า นี่เลย สิบสามนะ นี่ รับประกันเลยว่าใช้ดีจริงนะไม่ใช่ขี้โม้ด้วยอันเนี้ยเรื่องจริงนะเพราะว่าใช้เองรับประกันเลยว่าใช้เองนะ เออที่บ้านเจี๊ยบก็ใช้นะเจี๊ยบชอบมากเลยกระทะแบบนี้นะคะดีกว่ากระทะเหล็ก ดีกว่ากระทะเหล็กตรงไหนคะน้องเป็นสแตนเลส ไม่มีสนิมเนาะไม่มีสนิมนะคะทำกับข้าวแล้วก็สะอาด ล้างก็ง่ายขัดก็ง่ายนะคะ เจี๊ยบล้างขัดสะอาดหมดเลยนะคะสำหรับถาดที่ขายกับข้าวต่างๆเนาะเราก็มีเนาะนี่ใส่กับข้าวอย่างหนา นะ อย่างหนาเลย อ่าอย่างหนาใครอยากให้เจี๊ยบพาดูอะไรนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเดี๋ยวเจี๊ยบให้ตากล้องอ่านแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบพาไปชมสิบโซนนะคะสินค้าเรามีสิบโซนพร้อมเรามีสต็อกด้วยอ่ะแหงนขึ้นสต็อกให้หน่อยจ้าเรามีสต็อกสินค้าต่างๆนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่ได้สินค้านะคะมาแล้วจะไม่ได้ไม่มีนะได้แน่นอนได้มากได้น้อยเนี่ย โหทุกคนใส่กับข้าวถาดหนึ่ง สบายมาก รับประกันหนาเตอะเลยอะหนาเตอะเจ็ดสิบเก้าบาทอะอันเนี้ยอะบอกราคาเลย บอกราคาเลยเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาท นะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเก้าสิบเก้าเท่านั้น ใหญ่อย่างนี้นะใหญ่อย่างเงี้ยคือเก้าสิบเก้าบาทใส่กับข้าวได้แบบคุณขายหมดเลยนะขายได้หมดทั้งวันเลยหม้อหนึ่งอ่ะหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องแพนนิดนึงตรงนี้นะคะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะน้ำหอมในรถเราก็มีน้ำหอมในรถเราอ่ะอ่า เนี่ยทุกคนน้ำหอมในรถ สิบห้าบาท สิบห้าบาทนะโหลหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นโหลละร้อยแปดสิบ นะคะโหลละร้อยแปดสิบเท่านั้นสนใจนะคะถ้าหาไม่เจอในเว็บไซต์นะคะถามมาที่ใน ไลน์ แอดของเราได้เลย แอท ที เอ ดี ดี เอ โอ นะคะและสำหรับลูกค้าสนใจแฟรนไชส์นะคะสามารถทักเข้ามาถามได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่า แอท ที เอ ดี ดี เอ โอ หรือว่าในแชทของทัดดาวของเราหรือใต้คอมเมนต์ของเจี๊ยบก็ได้นะคะอยากรู้อะไรนะคะดูใต้คอมเมนต์ของเราเลยนะดูใต้คอมเมนต์ของเรานะคะเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ ตอบคำถามให้กับทุกๆคนเลยอ่าทุกๆคนเลย อ่า ทุกคนค่ะ <laughs> ขายทุกอย่างจริงขอโทษด้วยค่ะขายทุกอย่างจริงกล่องไปรษณีย์เราก็มีมีทุกขนาดนะไม่ได้มีแค่นี้นะนี่นี่ แพนเลยค่ะตะกล้องแพนยาวไปเลยจ้านี่นะเรามีให้ลูกค้านะคะเรามีสต็อกข้างบนด้วยนะแล้วมันยังไม่หมดเดี๋ยวเรามีข้างหลังอีกเรามีข้างหลังอีก นะเป็นร้านขายของนะต้องมีถุงไอ้ ถุงเรามีทุกขนาดและทุกคนจะบอกว่าน้องอ่ะห่อหนึ่งอ่ะ ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น นะน้องยี่สิบเก้าบาทเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อข้างนอกเนี่ยนะตกห่อหนึ่งประมาณสี่สิบห้าบาทเลยนะเพราะเจี๊ยบเคยขายของอยู่เจี๊ยบไปซื้อเนี่ยแค่เนี้ย สี่สิบห้าบาทกับอันเนี้ยยี่สิบเก้าบาทราคาขายส่งมัดหนึ่งอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบาท มัดหนึ่งมีห้าอันนะมัดหนึ่งมีห้าอันจำนวนถุงตรงนี้เท่ากันนะคะเท่ากันกับที่ขายด้านนอกเลยแต่ถ้าใครสนใจนะขายของมาซื้ออย่างนี้เลยค่ะรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคามีหลายขนาด เขาเรียกถุงแก้วอีหยานี่เลย อ่าถุงแก้วใสๆแบบนี้นะคะใส่ผลไม้เราดีมากขายผลไม้นะคะขายลูกชิ้น ใส่ผักเข้าไปนะคะแล้วใส่ลูกชิ้นใส่ถุงนะรับรอง สวยมาก แล้วมีถุงร้อนด้วยนี่ ถุงร้อนมีหลายขนาดมาก โอ้ยเยอะ เยอะจริงๆอันนี้เยอะจริงๆนะคะเราไม่ได้มีแค่นี้เรายังมีสต็อกข้างบนให้อีกนะ เนี่ยของสต็อกข้างบนของเราเยอะมากนะคะเรามีสินค้าเพียงพอที่จะให้ลูกค้ามาเลือกซื้อหรือว่ากดสั่งออนไลน์เข้ามานะคะกดสั่งออนไลน์เข้ามานี่เยอะมากถุงเล็กถุงใหญ่หญ้าเทียม อ่ะ จะขายเยอะไปไหนใช่ไหมจะขายเยอะไปไหนทุกความต้องการของคุณลูกค้านะคะเราจะตามหาสินค้ามาขายให้ได้อ่า เราจะตามมาขายได้แล้วนี่ ไม้ตีรางวัลน่ารักแบบนี้แล้วบอกว่า น้องขายดีมากน้องราคาแค่สิบห้าบาท นะเป็นน้องเป็ดน่ารัก ตีไปด้วยนะคืออืมนะอ่าตีไปอืมได้เลยนะน่ารักมากสินค้าเราเพิ่งเข้าด้วยสต็อกเราก็เยอะเพราะฉะนั้นอยากใช้เยอะอยากเอาไปขายเยอะนะคะรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะ อ่านี่ อันนี้ที่ติดไว้เมื่อกี้นี้นะคะกล่องไปรษณีย์ของเราเรามีนี่ดูดิทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางมีหมด มีหมดนะคะนี่ข้างบนสต็อกเราก็ยังมีให้อยู่นะคะแล้วก็ใครสนใจนะคะเชือกต่างๆเชือกต่างๆนะคะหรือว่าเขาเรียกอะไร เข็มก็ได้ชุดใหม่แบบใหม่ เธอก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก้อนละสิบห้าบาทเท่านั้นอ่ะถ้าไปซื้อข้างนอกอ่ะอันเดียวอ่ะ อันเดียวอ่ะไปซื้อข้างนอกอ่ะเท่าไหร่อ่ะไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าบาทอ่ะไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าบาทอย่างแน่นอนอันนี้ซื้อยกโหลไปเลย คุณเอาไปเลยยกโหลอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบใช่ไหมร้อยห้าสิบเองสองสี่หกแปดสิบ สิบอันสิบก้อน ร้อยห้าสิบบาทตกชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้น นะ สินค้าดีมีที่นี่ที่ทัดดาวของเราอยากรู้สินค้าตัวไหนนะคะอยากสอบถามสินค้าตัวไหนทักเข้ามาได้เลย นะ กี่นาทีแล้วคะตากล้องคะ อ่าตอนนี้นะคะยังมีเวลาอยู่ใครอยากถามอะไรถามเข้ามาได้เรามีโซนเบ็ดเตล็ดโซนครัวเครื่องครัวเครื่องเขียนช่าง นะคะแล้วก็มีไอที gift shop อ่าโซนสะอาด แล้วก็โซนผ้าของเล่นแล้วก็พลาสติก ซึ่งเดี๋ยวอ่าประมาณวันจันทร์เดี๋ยวเจ๊พาไปดูโซนพลาสติกว่า เรามีอะไรบ้างโซนพลาสติก ย้ำนะคะย้ำนะว่ามีอะไรบ้างแต่พลาสติกของเราเป็นพลาสติกเกรด A นะคะเป็นพลาสติกเกรด A แล้วก็มีพลาสติกที่น่าสนใจและแล้วก็สีน่ารักน่ารักสีโทนเขาเรียกอะไร modern สีอ่า อ่าพาสเทลอ่าเรามีสองสีนะสี modern สีพาสเทลหรือว่ามีสินค้าที่แบบว่าเอ่อน่ารักน่ารักเอาไปใช้จุกจิกจุกจิกในบ้านเราเยอะมาก แล้วนี่เรามีฝั่งนี้เราเรียกว่าอ่าช่องทั้งหมดนี้นะคะสองช่องนี้เขาเรียกว่า เครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นจานชามแก้ว ตะหลิวทัพพีทุกอย่างที่เป็นครัวนะคะเรามีให้หมดนะสองฝั่งนี้ไม่พอเมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครึ่งครึ่งอันนะตะกล้องเนาะ ของเรามีแบบว่าเตรียมพร้อมให้ลูกค้าแบบเยอะมากให้มีให้เลือก อันนี้เป็นเซต เป็นเซตเซตอย่างนี้ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่เซตแบบนี้นะ อ่ะ เก็บให้ไปเลย สิบหกบาท หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ใช่ไหมสามนะหนึ่งสองสามเนี่ย สิบหกบาทในหนึ่งหนึ่งอันเนี้ยสิบหกบาทเท่านั้นราคาขายส่งไม่มีที่ไหนทำนะคะครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นตะหลิวทัพพีซักพงซักผ้าอะไรซักพงซักผ้าขอโทษเอ่อตะหลิวทำกับพงกับข้าวนะคะที่คีบน้ำแข็ง นี่ ตะหลิวแบบนี้เจี๊ยบก็ใช้นะไอ้ที่มันเป็นซีกๆอย่างเงี้ย ใช้ดีมากเลยอ่ะมีอยู่ตัว ตัวที่แบบว่าขายแยกก็มีนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกขายแยกนี่ตัวนี้จะขายแยกอย่างนี้นะคะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยแต่น้องก็ราคาขายส่งสิบห้าบาท ทุกคนย้ำว่าที่ทัดดาวของเราอ่ะเป็นราคาขายส่งถูกและดีและประหยัดนะมาที่นี่นะคะใครหาไม่เจอนะคะทักมาถามได้เลย แอท ที เอ ดี ดี เอ โอ หรือถามมาที่ในแชท Facebook ของเราได้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ตอบให้ทุกอย่างอุ้ยถ้วยชามขอนำเหนอถ้วยชามหน่อยนะทุกคน เนี่ย น้องแบบ แบบกลมก็มี นะถ้วยชามของเราแบบโอ้ เยอะมากทุกคน เห็นไหม มีทั้งจานเล็กจานใหญ่นะ เรามีหลายขนาดนะมี เจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วเนาะตากล้องเนาะถ้วยจานชามของเรานะคะน้องลายน่ารักน่ารักเยอะมาก เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ชามกินข้าว เนาะจานชามกินข้าวของเรานะคะนี่ถ้วยเล็กถ้วยน้ำจิ้มถ้วยเอ่อ อ่าใส่น้ำซุปก็ได้น้ำจิ้มก็ได้เนาะนี่น้องมีลายเป็นเซตนี่เห็นเปล่าเป็นเซตเลยนะคะตากล้องเห็นไหม แล้วนี่ของชาบงชาบูนะคะใครที่เปิดร้านชาบูนะนี่เลย มาเอาไปเลยจ้าร้านชาบูเนาะนี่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 ถ้วยเราก็มี นะ มีครบจบที่นี่นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย <laughs> ทุกคน ทำกับข้าวใส่ได้ขายได้เลย เยอะมากนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เปิดร้านเนี่ยเหมาะมากนะคะที่จะมาดูสินค้าที่ทัดดาวของเราเพราะเราขายยกโหลราคาขายส่งเท่านั้นนะ เออมีดมือเราก็มีนะอุ้ยอันนี้อะไรที่ตวงหนอน่ารักมากเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหม ดูดิมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่เบ้อเร่อเทอก็มีเห็นไหม น้องมีให้เลือก สีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีชมพูนะน้องจะอยู่ในแต่ละ ถุงไม่เหมือนกันนี่เลย เอาไปเลยสองอัน <laughs> สองอันราคาเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบบาทหรอ อุ้ยถูกจัง ถูกมากนะคะถูกมากไอ้ที่ปั๊มน้ำเราก็มีนะคะเพราะว่าหาซื้อยากเนี่ยไอ้ปั๊มตัวเนี้ย นะ ถ้วยจานชามแก้วแก้วฝั่งนี้เราก็มีน่ารักน่ารักที่ใส่พวกเอ่อ เขาเรียกอะไร เครื่องปรุงที่ใส่พวกเครื่องปรุงเนาะ แล้วก็มีให้เลือกนะคะอันนี้เนี่ยเป็นแก้ว นะคะเป็นแก้วรับรองสะอาดแน่นอนเนาะ นี่แบบนี้ก็มีหลายแบบอุ้ยอันนี้หรูหรามาก หรูหรามาก <laughs> หรูมากจริงนะทุกคนมีช้อนให้ด้วยดูดิ เนี่ย ช้อนน้องน้อยๆน่ารักอย่างนี้เห็นปะเห็นปะ เนี่ยเรามีให้ทุกอันเลยนะ แล้วก็มีช่องใส่อย่างนี้นะคะ ราคาขายส่งเพียงสิบห้าบาทนะ สิบห้าบาทเท่านั้น อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห แก้วกาแฟค่ะ ยกลังไปเนี่ย <laughs> ร้อยแปดสิบ
มีถ้วยยี่สิบ
ถ้วยยี่สิบ ยี่สิบนิ้ว ถ้วยยี่สิบนิ้วไม่มีนะคะ ยี่สิบนิ้วไม่มีค่ะ ลูกค้าค่ะ ของเราจะมีอ่าเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วนะคะ เราจะมีประมาณนี้เลย นะ ใครสนใจเอา <laughs> หม้อถูกใจอีกแล้ว อ่ะถูกใจที่หม้อตัวอย่าง เดี๋ยวนะ เราหยิบของเขามาแล้วจะวางได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามของคุณวัชรินทร์นะครับ
นะ อันนี้คือเป็นหม้อนะคะ หม้อสแตนเลสนะคะทำกับข้าวกับปลาแล้วจะบอกว่าทุกคนเจ๊ยบก็ซื้อไปใช้เหมือนกันเนี่ย อยากได้อีก นะ อยากได้อีก ทำกับข้าวกับปลา น่ารักมาก อุ้ย ดูสิทุกคน มีหลายขนาดนะ ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ นะ อันนี้เป็นเซตใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นเซตทุกคนแบบเป็นเซตก็มีนะ แบบเป็นเซตก็มี นี่เลย หนึ่ง สอง สาม เป็นเซตนะคะ สาม มีฝา มีอะไรครบทุกอย่าง นะคะ อ่า และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ ซื้อสินค้าไปแล้วอ่ะ พบสินค้าชำรุดนะคะ สามารถเคลมกับเราได้นะคะ ที่อื่นจะไม่รู้ว่าเคลมได้ไหม แต่ที่นี่เรารับเคลมนะคะ รับเคลม กรณีแตกหักเสียหายบุบนะคะ เรารับเคลมหมดเลย นะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ การสั่งซื้อสินค้ากับร้านทัดดาวของเรา มีการดูแลและบริการดีอย่างแน่นอน มาหน้าร้านเราจะพบพนักงานหน้าร้านเลยค่ะ ต้อนรับลูกค้าเลยนะคะ อ่า แล้วก็พร้อมกับสินค้า อ่า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดูดิหม้อ นะ ใส่กับข้าวเข้าตู้เย็นได้ นะคะ น้องมีสูญญากาศตรงนี้ด้วย นะ ของดี มี มีครบแบบนี้เอาจริงนะ มันหาซื้อยากมากนะทุกคน บางอันซื้อมาก็ไม่โอเคอ่ะ เนี่ยดูสิ อันนี้มีสูญญากาศด้วย เห็นไหมมีสูญญากาศเนี่ย เราเปิดได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวกับข้าวเสีย ก็คือสามารถ ใส่วางได้เลย นะ แล้วก็มี อุ้ยเขาเรียกอะไร ถาดน่ารักอ่ะ หลายสีดูดิ นะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ร้อยแปดสิบบาท ตกอันละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ อันละสิบห้าบาท เสิร์ฟกาแฟนะคะ ในร้านคาเฟ่ของเรา นะ อุ้ยตากล้องก็แบบว่าน่ารักมากตากล้องขา ซูมให้เราหน่อย นี่เห็นไหม
ลูกค้ามุสลิมบอกว่าแม่ค้าสวยจังครับ
ขอบคุณนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะ walk in เข้ามานะคะ เจี๊ยบอยู่ที่นี่ทุกวันนะ ถ้าอยากเห็นตัวจริงมาค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาหาเจี๊ยบที่นี่นะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะแนะนำการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆนะคะ รับรองเลยว่ามาแล้วได้เจอและได้คุยอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนลูกค้าแฟรนไชส์นะคะ ราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นของเราอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้อะไรบ้าง ได้ครบเซตหมดเลย สินค้าต่างๆ เคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ ชั้นต่างๆ เราเตรียมให้หมดเลย และลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลเราจัดร้านให้ฟรีย้ำกรุงเทพปริมณฑลจัดร้านให้ฟรีนะคะ แล้วปรึกษาฟรีอีกต่างหากนะคะ เรื่องทำเลนะคะ และพื้นที่ต่างๆนะ คุณนุ่มคุณเชนจะให้เอ่อเขาเรียกให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าก่อนที่จะเปิดนะคะ ก่อนที่จะเปิดร้านต่างๆอ่ะและใครอยากเปิดร้านนะคะ อยากได้ข้อมูลก่อนพรุ่งนี้มาพบกันกับคุณนุ่มนะคะ ย้ำมาพบกับคุณนุ่ม คุณนุ่มจะให้ข้อมูลต่างๆ และให้ความรู้อย่างก่อนเปิดร้านแฟรนไชส์ของเรานะคะ ว่าลูกค้าต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากมีคำถามอะไรนะคะ ทักแชทเข้ามาหรือว่าใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะ อยากรู้อะไรดูใต้คอมเมนต์นะคะ ย้ำนะ ย้ำนะ ตอบมาได้เลยถามมาได้เลยนะคะ เรามีคำตอบให้ทุกอย่างนะคะ และใครสนใจกดสั่งออนไลน์ at T A D D A O ได้เลยค่ะ หรือ walk in มาที่คลองห้าคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มาไม่ถูกทักมาค่ะ เดี๋ยวเจ๊ส่ง location ให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ